คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไป mix เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดชาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
แต่บ่ไปยังศาสลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามพรบ่คือตัวละอายจังมากอายจังซอยนางเอกใหญ่เจ้าติดออนตอนออนตอนออนตอนออนซอนนำเอา ยังไงจ้า อยากเจ้าลำพื้นเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แห้งไหวบ่นอใจคือบ่ทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอละน้องคอยท่าอยู่คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็มาหวังไล่เด้อนะลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาบ่ได้ลางแม่นหักใจใจเป็นพี่น้องกายสิทาตายเป็นหมาน้องกายสิก่อนเพียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนโทให้คืนของเอ ไปกันต่อก็แล้วกันจ้าย้อนฟอนซอยกันในรอบนี้เด้อจ้า อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ตกแม่น้ำโขงเววาสาวคงเอียงเมื่อนี้คนรักลา ยืนทั้งผาเบิดแรงลา ที่มาที่จอยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยให้ว่าสิหาแต่ภาพแค่สีบ่ลอคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ฟอดพี่น้องฟอ ยืนคอยท่าวิวยิ้มหาแสงขึ้นงามเป็นเพชรแนวปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจนั่นน้องไว้มีไม่พูดเย็นเอินมาแฟนวันจันทร์เลิกลาคนปัญหาน้ำตาย่อยลังเขาบังปีลบสมน้องหากแห้งยังไงจ้า หน้าวันแดงผู้รักวันใหม่ ว่าแต้มสดใส บอกไหล ลำมา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแม่นคือสีตามหาเห็นไหมมันห่างง่ายเลยดอใจชายหมดความหมายคือหมอกคุณแสงความหาอ่อนแรงมันลาลอยทางใจ ภาพแค่สีสามพันปีบ่เลือนหายแต่แต่คนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปบ่คือคงกันแล้วไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวแม่จ้า ลมหนาวตำหัวใจตึงละลมหนาวตำหัวใจตึงละความคิดถึงก็ลืมอายบ่อยู่เรื่องผู้มันก็เจ้าเจ้ายังหัวอ่อนตืมสิกันมีคนกอดกันละให้โลกคนหูยินเพียงผู้เศร้าพี่มันช้ำใจใจดำช่างดำลงใจ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้าทีมงานนักมวยส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า แดนเซอร์จ้า ยกไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อายเอินลาน้องยืนน้ำตาหลัง อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนภัยจึงเลือกสุดเส้นทางหักเฮาละบ่อายหรือเจ้าหมายแกงซ้อนแต่ผู้สมน้องเป็นสาวชาวนาป่าโพนตมมาตกหล่นคาลมผู้หลอกล ห่วงยังไงจ้า คิดฮอดตอนเดินควงอายเพียงมาคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างที่มันเวียงเพียงหน้าหน่อยบ่สมพรกระเดาใหญ่เพียงหน้าน้อยบ่สมพรกระเดาใหญ่ใส่บ่สมลีตอนลีตอนเลยบ่ได้หมู่ป่าคือจังกาบ่สมทงหน้าทางเขาบ่งามบ่ห่วงเบาพี่ใจผู้ดำแม่เจ้าห้ามหากเข้าสันพ่อพี่น้องก็พอสำเนียที่ดีได้ดอกคำเขาทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตมน้องบ่สนใจงามเบาพี่ชายผู้รวยโลน แม่จ๋า น้องให้เจ้าเลยลายที่หมดหัวใจสาวนาคนซื้อ อายคิดพ่อแน่เด้อว่าฉันรักเธอนับมันคิดเมินเด้อถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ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 น้องคงลืมได้ลน ชื่ออยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายจนมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังๆเหมือนน้ำทางหลังใจ น้ำตาไหลลูกโดนเจ้าของ ขาดบ่ได้แฟนผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่น น้องได้เอิ้นแค่น้ำแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเศร้าคิดถ้ารักเขาได้แค่สีลาลา ยังไงจ้า ไปวางวางน้ำเขาสาพีไปวางวางน้ำเขาสาพีอีกจะปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสิลืมเคยสูญเพิ่มก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายเขาเลยโยนหัวใจทิมลงต่อตกจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า โบกมือลาให้มันลืมความช้ำบ่จดจำกับคนพาพี่ ระวังกำเวรที่มาเหียระวังกำเวร ไว้เออ อายเออ